มาเวิร์กช็อปศิลปะกันได้ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ถึงไม่มีพื้นฐานก็มาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะด้วยกันได้ หากสนใจสามารถจองที่นั่งได้ที่แฟนเพจอาร์ตละวาด Art Space and Cafe ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
Perspective หรือทัศนียภาพ คือพื้นฐานในเรื่องของมุมมองของภาพที่ถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ อาทิ เช่น งานสถาปัตย์ ภาพยนตร์ แอนิเมชัน หรือแม้แต่งานมังงะ ในวันนี้รายการอาร์ตมังงะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ perspective และการนำไปใช้ในงานมังงะกันแบบคร่าวๆนะฮะ อันดับแรก perspective มีมุมมองหลักๆอยู่ 3 มุม มุมมองแรกก็คือ normal normal ก็คือมุมมองของคนที่มองอยู่นะฮะ เป็นมุมมองที่เหมือนกับว่าเรายืนมองสถานการณ์หรือฉากนั้นๆอยู่ในระดับสายตาของเรา ส่วนมุมมองต่อมานะครับผมก็จะเป็นมุมของ bird eye view bird eye view ก็คือเหมือนเราเป็นนกนะครับผม หรือเป็นมุมที่เราก้มมองลงสิ่งที่อยู่ข้างล่าง เราจะเห็นภาพนะฮะในมุมกว้างและลักษณะของวัตถุเนี่ยจะค่อนข้างเล็กลง ซึ่งส่วนใหญ่นะฮะจะถูกนำมาใช้กับฉากที่เป็นฉากเปิดตัวฉาก landscape พื้นที่กว้างๆสวยๆนำเสนอพื้นที่ใหม่ๆ และฉากต่อมานะครับผมก็จะตรงกันข้ามกับ Bird Eye View ก็คือ Worm Eye View นะฮะหรือบางที่อาจจะใช้ชื่อว่า Ant Eye View ก็ได้ ก็คือมุมมองของมดมองนะครับผมมองจากข้างล่างขึ้นข้างบน ส่วนใหญ่ในงานมังงะจะนำมาใช้กับการนำเสนอตัวละครฉากเปิดตัวหรือสถานที่หรือวัตถุขนาดใหญ่ ในด้านของฉากแอคชั่นเนี่ยจะมีความให้ดูมีสีสันมีอรรถรสและเกิดความ Impact ในเรื่องของมุมมองนะฮะ mood และมีความหลากหลายในการนำเสนอ ทีนี้ในคลิปนี้เราจะมาลองวาดนะครับผมซีนแอคชั่นในมุมมองของ Worm Eye View นะฮะหรือ Ant Eye View นี่แหละ ซึ่งจะเป็นฉากแอคชั่นการปะทะกันระหว่างตัวละครหญิงนะครับผมใช้ดาบปะทะกับตัวอสุรกายที่อยู่ตรงหน้านะฮะ โดยเราจะทำการสเก็ตฉากนะครับผมเป็นมุมที่ตัวเราเหมือนเป็นมดเป็นหนอนเป็นแมลงตัวเล็กๆนะครับผมที่มองขึ้นไปตรงหน้าผ่านทางมุมเสยตรงก้นของตัวละครนะฮะเราก็จะเห็นขาสองข้างของตัวละครนี้ชัดเจนมาก เพราะมันอยู่ใกล้หน้าเรานะครับผม ระยะไกลออกไปก็จะเป็นมุมของ ก็จะเป็นส่วนของบั้นท้าย ส่วนของหลังแขน แล้วก็หลังสุดก็จะเป็น ฉากเป็นตัวของเจ้าอสูรที่โจมตีมานะฮะเป็น background ในส่วนของ Worm Eye View หรือ Ant Eye View เนี่ยนะฮะ ในการนำมาใช้ในฉากต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ฉากนั้นๆนะฮะถูกเน้นไปที่ตัวละคร เน้นไปที่สถานที่บางอย่างที่มันดูยิ่งใหญ่ หรือต้องการให้เกิดความ Impact เมื่อคนอ่านนะครับเปิดมาเจอหน้านี้ก็จะรู้สึกว่าว้าวนะฮะหรือโอ้โหมันใหญ่มากนะฮะมันใหญ่มากๆ ซึ่งในฉากแอคชั่นเนี่ยมักจะถูกนำมาใช้เพื่อให้เกิดลวดลายท่าทางการนำเสนอที่แตกต่างจากปกตินะฮะซึ่งจะทำให้ฉากแอคชั่นเนี่ยมันดูหวือหวามากขึ้นนะครับผมสิ่งหนึ่งที่สำคัญในการวาดฉากแอคชั่นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นมุมมองไหนก็ตามก็คือเรื่องของลายนะครับผมลายก็คือมันจะมีความเกี่ยวข้องกับ perspective นะครับก็คือลายของการ โจมตีหรือการเคลื่อนไหวของตัวละครเนี่ยมันต้องไม่ดูบิดเบี้ยวหรือเพี้ยนจนเกินไปนะฮะอย่างเช่นในภาพนี้ก็จะเป็นฉากที่ตัวละครเนี่ย ใช้ดาบนะฮะตวัดไปข้างหน้าจากข้างล่างนะครับผมขึ้นข้างบนเพื่อรับขวานยักษ์ของเจ้าตัว อสูรตัวออกตัวนี้นะฮะเราจะต้องสังเกตลายของการเคลื่อนไหวนะฮะว่าดาบเนี่ยมันตวัดขึ้นไปเพื่อรับและท่าโพสเนี่ยจะต้องมีการใช้เขย่งขานะครับผมถ้าสังเกตที่เท้าเนี่ยจะมีการเขย่งเท้าเพื่อที่จะเป็นการเกร็งในการรับแรงกระแทกนะครับผม ส่วนตัวเนี่ยก็จะเป็นการบิดตัวนะฮะเนื่องจากมีการเกิดการฟันดาบออกไป ซึ่งถ้าเป็นตัวยืนทื่อๆแข็งๆนะฮะ ก็จะมี2ความหมายคือตัวละครนี่โหเก่งมากๆเลยไม่ต้องแบบขยับกล้ามเนื้อแค่เอามือรับดาบโชะแค่นี้ก็สามารถรับได้แล้วโหลูกศิษย์ไซตามะมากๆกับอีกความหมายหนึ่งก็คือตัวละครการ ในซีนนี้นะฮะเป็นการวาดที่ตัวละครไม่มี Impact ในการรับแรงหรือฟิสิกส์ใดๆทั้งนั้นในภาพนะฮะหรือพูดง่ายๆคือภาพมันแข็งนั่นเองนะครับผม ต่อมาเราก็จะใส่เส้นเอฟเฟกต์นะฮะเส้นเอฟเฟกต์ก็เป็นเส้นลักษณะคล้ายๆไฟฟ้านะครับผม กระจายออกมาเนื่องจากเกิดแรงกระแทกของการโจมตีนี้นะครับผม โดยตัวละคร character ทั้งสองจะไม่มีการใส่ detail อะไรมากมายนักนะครับแต่จะเน้นไปที่ตัวเส้นเอฟเฟกต์นะฮะเพื่อที่ทำให้เกิดภาพนี้มันดู clean นะครับผมดูออกง่ายนะฮะว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์นี้เป็นตัวแสดงถึงความรุนแรงที่เกิดจากการปะทะกันจะสังเกตนะฮะว่าเส้นตัวเอฟเฟกต์เนี้ยฮะเป็นลักษณะเส้นเนี่ยมันกระจายออกมารอบแทบจะรอบทิศเลยใช่ไหมฮะเนื่องจากว่าการปะทะของตัว character 2ตัวเนี้ยมันอยู่ในมุมที่เรามองขึ้นไปนะฮะตรงจุดปะทะนั้นพอดีทำให้ตัวแรงกระแทกนะฮะมันกระจายออกเป็นวงกว้างลักษณะของตัวเส้นเอฟเฟกต์มันเลยกระจายออกรอบทิศนะครับผมสาเหตุที่เลือกใช้เส้นที่มีลักษณะเป็นเหมือนสายฟ้านะฮะเนื่องจากว่าต้องการนำเสนอให้เกิดความแรงมากๆทำให้ตัว เอฟเฟกต์ตัวแรงกระแทกเนี่ยลักษณะที่มันเป็นเหมือนสายฟ้ามันทำให้เกิดความรู้สึกว่าตัว แรงกระแทกเนี่ยมันแบบโอ้โหเกิดความรุนแรงสุดๆทำให้เส้นเนี่ยไม่ค่อยมีความโค้ง เนื่องจากความโค้งเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันไหลลื่นมันเบามากกว่าเส้นที่มันดูเป็นไฟฟ้าเส้นหยักเส้นตรงๆแข็งๆอย่างนี้นะครับผม เรียบร้อยครับผม สุดท้ายนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะฮะเกี่ยวกับการเวิร์กช็อปงานศิลปะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลงสีน้ำ paint กระเป๋า paint เสื้อนะครับผมต่างๆ ก็สนใจติดต่อได้ที่แฟนเพจอาละวาดตามลิงก์นี้ได้เลยสำหรับวันนี้ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด sub และคอมเมนต์ไว้ด้วย สวัสดีครับ